さないでしょ。
สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่ช่อง NARU เราในเกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ ห้าเก้าแปด นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ไอ ดี กันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีข่าวเรื่องพวกโดนแบนเยอะมากเลยครับ ก็เพราะว่าเหมือน ไอ ดี มันจะล้นเซิร์ฟเกินไปหน่อยนะครับ ว่าแบบว่าคนเขารีขายกันไปแล้วมันแบบว่าล้นเซิร์ฟเกินไปมากเกินไปนะครับ เลยทางเกมเขาก็ลบ ไอ ดี ร้างหรือ ไอ ดี ที่แบบว่าเขารีมาเยอะๆแบบว่าในหนึ่งเครื่องอะไอแบบว่ารีหลาย ไอ ดี อ่ะพร้อมกันอ่ะเขาจะแบนพวกนั้นอ่ะเยอะมากเลยนะครับ ถือว่าช่วงนี้ก็ระบาดหนักมากเลยครับการแบนนะครับ แล้วก็บางทีมันก็อาจจะมีแบนมั่วไปด้วยนะครับ ก็ตามที่พบเจอกันเลย ก็เดี๋ยวเรากลับมาอัปเดต ไอ ดี กันต่อเลยแล้วกัน ก็มันมีไม่มากหรอกครับ ก็ตอนนี้ก็พลังอยู่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ พลังมีอยู่หนึ่งล้านสี่แสนผ่านด่านที่สี่สิบสี่แล้วครับ ตัวละครสุดเก่งก็สิบห้า แต่เซิร์ฟนี้ถือว่าตัวบั๊กเยอะมาก ซุยริวแบบว่าเป็นร้อยอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะ แบบซุยริวเกลวินคิงอ่ะ ถือว่าโคตรเยอะเลย ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับพวกเขาได้นะ ถ้าอย่างผมลองไล่จากอันดับหนึ่งไปถึงอันดับสิบให้ดู จนถึงนั่นน่ะ ตัวผมเลย อย่างเช่นคนนี้นะครับ แมวดำก็มี จี โฟร์ เกลวิน คิง เอ่อ โบลอส ซุยริว อันนี้แค่อันดับหนึ่งนะ ยังมีเต็มขนาดนี้ก็อันดับสองก็มี คิง เกลวิน ซุยริวนะครับ ก็อันดับสามไล่ไปเรื่อยๆเลยก็ เออ โบลอส คิง เกลวิน อันนี้ก็โกเทสึ เอส เอส อาร์ แล้วก็ ดักชัย เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ คิง แล้วก็ โบลอส โกริบัส เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ก็เดี๋ยวดูเรื่อยๆเลยก็มีประมาณเนี้ย ถือว่าเหมือนผมอยู่ในดงตีนเลยอะ แบบว่าดงอะไรไม่รู้อะ แบบมันมีแต่พวกสัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลยดูดิ อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ ผมก็ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ เนี่ย ท็อปสิบเจ็ดยังมีคิงซุยริวเลย โกริบาสอีก สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยมี โอ้โห บั๊กเยอะมาก วงล้ออันนี้ก็เหมือนจะหมด วันไหนอะ วันที่ยี่สิบสอง ใช่ น่าจะวันจันทร์ เดือนนี้แหละ แล้วก็ support ตอนนี้ผมก็อยู่เวล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มียามโบลอสเข้ามาด้วยนะ เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ก็ยามโบลอสผมก็แนะนำแลกอยู่สามอย่างนะครับ ก็ เอ่อ การ์ด buff นะครับ การ์ด buff สาย แล้วก็การ์ด buff buff ทีมนะครับ ที่ผมแลกไป แล้วก็ มันแล้วแต่ว่าจะเลือกว่าการ์ดอัพดาวหรือ เอ่อ ชิ้นส่วนแบบของส้มอ่ะ ของทองอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่เฮาส์กันต่อเลยแล้วกันนะ เฮาส์ตอนนี้ก็ ฟิกเกอร์อยู่ชั้นที่แปดนะ ก็จะปลดชั้นที่เก้าได้ต้องมีตัวละคร ห้าตัว สี่ถึงสี่ดาวนะครับ ตอนนี้อยู่ มีอยู่แค่สี่ตัวเอง เดี๋ยวดูตอนนี้ก็ตู้คิงเข้ามาครับนะครับ ก็จะออกแล้วด้วย แล้วอาวุธมันก็เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ market กัน market ตอนนี้ผมก็เหลือดำอยู่อีกสิบเอ็ดใบนะครับ ก็ อืม เหลือแปดใบแล้วแหละ พลังงานผมแทบไม่ได้กดเลย เพราะมาเก็บตัวดำให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยกดพลังงานต่อ ก็ของพวกนี้ก็แลกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็แลกเป็นทักษะก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็แลกเป็นทางขวานะ สี่อันเลย แล้วก็หรือจะแลกที่เหลือ แลกของจำเป็นคือทางขวาสี่อันไปก่อน แล้วก็ก็มาแลกแบบเศษเจนอสทำห้าดาว แล้วก็ราชาทะเลลึกก็ได้ ต่อสู้ก็เหมือนกัน แลกสามอันบนสุดแล้วก็จะแลกกันไหนต่อเลยก็ได้นะครับ วิดีโอก็กดเหมือนเพชรเหมือนเดิมทุกวันเลยครับ ตอนนี้ไม่ ไม่เอาอย่างอื่นแล้ว เอาเพชรอย่างเดียว ทักษะของไซตามะก็ปลดประมาณนี้เลยนะ ของผมนะครับ จริงๆผมก็อัดคลิปนี้ไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ไฟล์มันเสียอีกแล้วอะ ไฟล์มันเสียบ่อยมากเลย ผมก็รู้สึกท้อนิดหน่อยนะว่าไฟล์มันเสียบ่อยบ่อยบ่อย เดี๋ยวเราไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มพลังได้อีกเยอะนะครับ แต่บางคนก็ไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มันเพิ่มพลังได้เยอะเลย เขาไม่ค่อยอัพกันนะครับ ตรงนี้ก็อัพพลังเยอะเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เพิ่ม เอช พี โบนัส เอช พี เพิ่มทั้งทีมนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝึกฝนทักษะนะครับ ก็ฝึกตัวที่เรามีนะครับ ตัวแบบตัวหลักเราเลย ตอนนี้ส่วนมากผมก็ กดขวาล่างนะครับ เปลี่ยนทีมต่อสู้นะครับ แล้วก็กดบอร์ดสิบครั้งไปเลย แค่นี้เลยนะครับ วันหนึ่ง แล้วก็มันมีโรคหายนะบุกมาด้วยนะครับ ก็ มี จันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็ อย่าลืมมาตีกันด้วยนะ เราสามารถแลกของทองได้ด้วย ตอนนี้ก็อยู่บทที่สิบสี่นะครับ ท้าสู้ก็เหมือนเดิมเลย ฝึกฝนพิเศษผมก็ฝึกเป็น ตัวเชอร่าคาบุโตะนะครับ บาคุซันตอนนี้ก็ถึงอาทิตย์ที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ ของโซนิกก็มาถึง สะสมแต้มอยู่ พันยี่สิบ แล้วนะ แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
草ないでしょ。